นิยายเรื่องงอกงาม ประพันธ์โดยหมิงเยว่จัดทำนิยายเสียงโดย นิยายเสียง Audio novel ตอนที่ 62 กลางเดือน10 อากาศหนาวเย็นลง เจินจูต้องค้นเอาเสื้อกันหนาวที่ซื้อเอาไว้หลายตัวออกมาสวมป้องกันลม เมื่อเปิดหน้าต่างในยามเช้าตรู่ก็เห็นเพยๆก่อไฟผิง มีเฟิงอี้และเฟิงเสียนกำลังปั้นข้าวย่าง บนถ่านแดงสด นางโจและนางหวังนั่งพิงไฟคุยกันอย่างออกรส นางโจและสามีของนางนั้นตกลงมาอยู่กับครอบครัวเหอหลายวันแล้ว โดยพวกเขาพักอาศัยอยู่ที่เรือนคนงานหลังใหญ่ด้านหลัง คนที่ใจดีที่สุดเห็นจะเป็นเหอหยู เขาสนิทสนมกับนางโจที่สุดในบรรดาทุกคนในครอบครัวเหอ ลี่สื่อกลับเมืองหลวงไปเมื่อวานนี้ ก่อนจะจากไป คุณหนูน้อยกอดนางหวังไม่ยอมปล่อย ทั้งยังร้องไห้สะอึกสะอื้นจนนางหวังต้องเดินทางไปส่งนอกเมือง ของที่ลี่สื่อซื้อเอาไว้ ต้องใช้เกวียนบรรทุกถึง2 เล่ม เจินจูยังไม่ลืมเก็บผักชนิดต่างๆ รวมทั้งเห็ดเอ๋อด่านใส่กระบุงทองคำให้ลี่สื่อนำไปฝากบิดาอีกด้วย เมื่อลมหนาวพัดผ่านกระทบผิวหน้า เจินจูจึงปิดหน้าต่างแล้วสอดตัวเข้าไปในผ้าห่มอีกครั้ง ฤดูหนาวเช่นนี้นางไม่อยากลุกออกจากผ้าห่มเลย เห็นควรจะต้องเร่งวางค่ายกลให้เสร็จไวๆ นางพลิกร่างขดตัวให้อยู่ในท่าที่อบอุ่นและสบายที่สุด ทว่าเมื่อหันนอนตะแคงทำให้สายตาของนางประทะเข้ากับกระดองเต่าที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง กระดองเต่าเล็กๆอันนี้มาอยู่กับนางเสียหลายวัน จนนางเกือบจะลืมมันไปเสียแล้ว มันเสี่ยงทายได้จริงๆหรือ คงมิใช่เพราะพ่อค้าโกหกเพื่อให้ตนเองได้ขายของหรอกกระมัง แต่ลองดูก็ไม่เห็นจะเสียหายอันใดนี่ ต้องกล่าวว่าการเสี่ยงทายด้วยกระดองเต่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ต้องกล่าวว่าการเสี่ยงทายด้วยกระดองเต่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เคยมีเรื่องเล่าว่ามีฮ่องเต้ผู้ปรีชาผู้หนึ่งออกรบทำสงคราม รวบรวมแผ่นดินเข้าไปในย่ามของพระองค์ทีละชุน เมื่อถึงคราที่ต้องออกรบอีกครั้ง ขุนนางในราชสำนักจึงนำกระดองเต่าขึ้นมา เตรียมจะเสี่ยงทายว่าการรบจะได้รับชัยชนะหรือไม่ ฮ่องเต้ได้เห็นดังนั้นจึงตรัสว่า นักรบกล้าหาญมัวมานั่งเสี่ยงทายอยู่อย่างนี้จะรบชนะได้อย่างไร และหากผลของการเสี่ยงทายด้วยกระดองเต่าปรากฏออกมาว่า รบแล้วจะพ่าย ยังจะรบอยู่หรือไม่ เหตุใดจึงมาทำลายขวัญกำลังใจกันเอง ว่าแล้วพระองค์ก็เอากระดองเต่านั้นขว้างกระจายออกไป จนมันแตกเป็นเสี่ยงๆการเสี่ยงทายด้วยกระดองเต่านี้ ใช่ว่าพระองค์จะไม่เชื่อทว่าพระองค์ถือว่าเป็นการใช้ที่ผิดโอกาส ผิดเวลา จึงไม่เกิดประโยชน์ ศาสตร์เหล่านี้ใช้ประโยชน์ในบางเรื่องบางเวลา เพื่อให้กำลังใจมิใช่เพื่อทำลายขวัญ ทว่าความนิยมของการเสี่ยงทายด้วยกระดองเต่าก็ยังไม่เสื่อมลง การเสี่ยงทายด้วยกระดองเต่ามีหลายวิธีเช่น การเสี่ยงทายด้วยการโยน กระดองเต่าที่มีลักษณะโค้งมน หากหงายแสดงว่ายิ้ม หากคว่ำแสดงว่าปิดปาก มีความหมายว่าการนั้นจะไม่สำเร็จ แต่บนหลังกระดองเต่ากลับมีความหมายมากกว่านั้นในการพยากรณ์ ภายหลังจึงนิยมนำกระดองเต่าไปเผา โดยเริ่มต้นทำพิธีบวงสรวงเทพเซียน และบรรพบุรุษก่อน เมื่อเทพเหล่านั้นให้ความเมตตาต่อมนุษย์ จากนั้นให้ตั้งคำถามเอาไว้ในใจ หรือจารึกลงไปในกระดองเต่า แล้วนำเอาไปเผาหรือลนไฟจนมีรอยแตกร้าว ชี้ขึ้นหรือชี้ลง รอยแตกนั้นจะเป็นสิ่งที่บอกว่าคำทำนายใช่หรือไม่ใช่ ดีหรือไม่ดีนั่นเองเจินจูมองกระดองเต่าในมือ นางคงต้องทำนายด้วยการโยน เพราะกระดองเต่านี้มีรอยแตกอยู่แล้ว หากนำไปเผา รอยแตกก็จะยิ่งมากขึ้นตามรอยแตกเดิม นั่นคงทำให้คำทำนายไม่แน่นอนกระมัง เอ๊ะ จะทำนายว่าอย่างไรดีนะ ตอนที่นางซื้อมานั้น นางเพียงแต่เห็นว่ามันพิเศษเท่านั้นมิได้ตั้งใจจะซื้อมาเพื่อเสี่ยงทายจริงๆเสียด้วย ครอบครัวเหอ ปลูกพืช เช่นนั้นทำนายเรื่องความอุดมสมบูรณ์ก็แล้วกัน เจินจูอาศัยเพียงการคิดในใจ ไม่ได้ทำพิธีบวงสรวงเทพเซียน และบรรพบุรุษแต่อย่างใด แคว้นเหยียนปีนี้จะบริบูรณ์พูนผล ข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์หรือไม่ ว่าแล้วเจินจูก็นึกสนุก หากหงายแปลว่าดี เช่นนั้นก็หงายเสีย นางพลิกกระดองเต่าให้หงายก่อนจะโยนลงบนพื้นเบาๆ เพื่อไม่ให้มันกลับมาพลิกคว่ำ แกรกแกรกกระดองเต่ากระทบพื้นเบาๆ มันหงายขึ้นอย่างที่เจินจูตั้งใจทว่าชั่วขณะหนึ่ง เมื่อกระดองเต่ากำลังจะหยุดนิ่ง ราวกับมีสิ่งที่ตามองไม่เห็นมาสะกิดมันเบาๆ กระดองเต่าที่กำลังหงายอยู่กลับพลิกคว่ำลงบนพื้น เอ๊ะ คว่ำได้อย่างไรกัน เจินจูกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมาดู ว่าบนกระดองของมันมีสิ่งใดติดอยู่ จนทำให้มันเปลี่ยนทิศหรือไม่ ขณะนั้นเองก็เกิดเสียงดังแกรกขึ้นมาจากกระดองเต่า กระดองอันน้อยที่คว่ำอยู่แหลกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่อหน้าต่อตาของนาง เจินจูตื่นตระหนกจนต้องก้าวถอยหลังไป ไปหัวที่นอนหมอบอยู่บนตั่งเฉยๆกลับลุกขึ้นยืนกระทันหัน จ้องเขม็งไปยังกระดองเต่าอันน้อย ราวกับมันเป็นศัตรูตัวฉกาจ ดวงตาสีมรกตของไปหูเปล่งแสงเข้มขึ้น ขนสีขาวบนตัวมันลุกชัน มันค่อยๆเดินวนอยู่รอบๆกระดองเต่าช้าๆ ประตูเรือนของนางเกิดเสียงดังโครมครามขึ้นจนนางสะดุ้ง เจินจูรีบวิ่งไปเปิดประตู ใครมาพังประตูเรือนของนางเสียได้ ทว่าเมื่อเปิดออกดูกลับพบเซียวเฉอเอาหางของมันฟาดประตูเรือนของนางอยู่ เซียวเฉอมีอะไร นางตกใจจนหน้าซีด โดยปกติแล้วเซียวเฉอจะชอบอยู่ในสวนหรือบางครั้งมันจะไปอยู่ที่เรือนของเหอหยู แต่วันนี้เหตุใดมันจึงเอาหางมาฟาดประตูเรือนของนางได้เล่า นางหวัง เหอเลย ป้าโจ เหอหมิงและทุกคนได้ยินเสียงดังโครมคราม จึงรีบวิ่งมาดูด้วยความตกใจ จูเอ๋อเกิดอะไรขึ้นเหตุใดจึงเสียงดังเช่นนี้ท่านพ่อข้าก็ไม่รู้อยู่ดีๆเสี่ยวเฉอก็มาฟาดประตูเรือนข้าไม่รอให้เจินจูพูดจบเสี่ยวเฉอก็เลื้อยเข้าไปในห้องของนางเรียบร้อยแล้วเจินจูมองตามอย่างฉงนแล้วจึงเดินตามมันเข้าไปปรากฏว่ามันเลื้อยไปรอบๆกระดองเต่าที่ยังคงแตกละเอียดอยู่นี่คืออะไรหรือจูเอ๋อนางหวังถามบุตรสาวและมองไปยังเศษอะไรบางอย่างที่กระจายอยู่บนพื้นโดยที่มีไปหูและเซียวเฉอล้อมมันเอาไว้กระดองเต่าเจ้าค่ะท่านแม่เจ้าเอากระดองเต่ามาทำไม คือว่าเมื่อวันที่เข้าเมืองพาลี่สื่อไปเที่ยวข้าได้บังเอิญซื้อกระดองเต่าเสี่ยงทายมาด้วยเจ้าค่ะตั้งใจว่าจะลองเสี่ยงทายเล่นๆเท่านั้นเองแต่เมื่อข้าโยนลงพื้นมันก็พลิกคว่ำแล้วก็แตกละเอียดอย่างที่ท่านแม่เห็นนี้แหละเจ้าค่ะเมื่อได้ฟังนางหวังและนางโจก็น่าซีดเผือดนางหวังและนางโจเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของคำทำนายอย่างยิ่งจูเอ๋อเจ้าเสี่ยงทายเรื่องอะไรหรือเหอเลยถามข้าเพียงทำนายเล่นๆเท่านั้นเองท่านพ่อเหตุใดจึงคิดเป็นจริงจังเจินจูเห็นทุกคนมีสีหน้าเคร่งเครียดก็เริ่มหน้าซีดขึ้นมาแล้ว ข้าเพียงแต่เสี่ยงทายว่าแคว้นเหยียนปีนี้จะบริบูรณ์พูนผลข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์หรือไม่เท่านั้นเองเจ้าค่ะ เมื่อเห็นทุกคนหน้าซีดเผือดเจินจูก็สื่อจิตไปถามไปหูเพื่อให้แน่ใจว่าคำทำนายจะไม่เลวร้ายอย่างที่คิดเอาไว้ทว่าสิ่งที่ไปหูบอกนางทำให้สีเลือดบนหน้าของนางหายไปสิ้นแล้วนางเพิ่งจะปลูกผลไม้ทั้งสวนไปไม่นานเท่านั้นเองถึงกับจะเกิดภัยแล้งและภัยหนาวพร้อมกันเลยหรือ ไปหูบอกว่าเหมันปีนี้จะหนาวอย่างยิ่งหิมะตกหนักผู้คนจะล้มตายพืชพันธุ์ธัญญาหารจะเสียหายจากอากาศหนาวเย็นทว่าเมื่อหมดภัยหนาวแล้วจะเกิดภัยแล้งหยาดน้ำฟ้าไม่กระทบผืนดินพืชพันธุ์ไม่เจริญเติบโตเหี่ยวแห้งเฉาตายผู้คนจะอดอยากล้มตายเป็นจำนวนมากแต่ก็ไม่ใช่เพียงแต่แคว้นเหยียนเท่านั้นที่จะเกิดภัยหนาวและภัยแล้งแต่แคว้นอื่นที่อยู่รอบๆก็จะเกิดเช่นเดียวกันเจ้าค่ะ แต่ว่ามันเป็นเพียงคำทำนายเท่านั้นเจ้าค่ะ ท่านพ่อกับท่านแม่อย่าได้เป็นกังวลนางฝืนยิ้มให้ทว่าในใจกลับเชื่อไปกว่าครึ่งแล้วหากมิใช่เรื่องใหญ่เซียวเฉอคงไม่มายังเรือนของนางรวดเร็วเพียงนี้เอาเถิดเก็บกระดองนั่นเสียก่อนประเดี๋ยวจะเหยียบเอาส่วนเรื่องคำทำนายเราค่อยมาคุยกันภายหลังเถิดเหอเลยเห็นหน้าทุกคนไม่สู้ดีจึงได้ตัดบทเจ้าค่ะท่านพ่อเมื่อทุกคนออกไปหมดแล้วเจินจูก็เก็บกระดองเต่าที่แตกเป็นเสี่ยงๆเอาไว้ในถุงผ้าเพื่อไม่ให้พลาดเหยียบเอาได้จากนั้นนางก็เดินไปหาไปหูและเซียวเฉอที่ยังคงอยู่ในเรือนของนางเซียวเฉอนั้นมีพลังวิญญาณที่ผูกพันกับธรรมชาติมากเรื่องเช่นนี้จึงส่งผลกระทบต่อมันมากที่สุดหากเกิดภัยหนาวและภัยแล้งติดต่อกันจริงอย่างที่ทำนายออกมา นางจะต้องหาทางป้องกันเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ สวนผักและสวนผลไม้ของนางจะต้องสร้างค่ายกลให้เสร็จโดยเร็ว ค่ายกลนี้จะต้องเป็นค่ายกลที่รักษาสภาพให้เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของพืช ในยามที่หิมะตกจะต้องมีธาตุไฟแรงกล้า เพื่อทำให้พืชเติบโตต่อไปได้ เมื่อยามมีภัยแล้ง ค่ายกลจะต้องมีธาตุน้ำโดดเด่นเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นางยังจะต้องเตรียมแหล่งน้ำเอาไว้สำหรับภัยแล้งที่จะมาถึงหลังจากภัยหนาวผ่านพ้นไป ลำธารท้ายไร่จะต้องจ้างคนงานมาขุดลอกให้ลึกขึ้น เพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ให้มากที่สุด และทำฝายชะลอน้ำเป็นระยะระยะ ในบริเวณไร่จะต้องขุดบ่อบาดาลเพื่อนำน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้สอย ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ค่ายกลที่วางในไร่นางจะต้องปรับปรุงอีกเล็กน้อย ไม่รอช้านางจึงรีบนำกระดาษที่เคยวาดค่ายกลเอาไว้ ออกมากางและทำการปรับเสริมให้เหมาะสม โดยมีไปหูและเซียวเฉอเป็นผู้ช่วย เซียวเฉอนั้นใกล้ชิดกับพลังแห่งธรรมชาติมากที่สุด ดังนั้นการปรับค่ายกลแห่งธรรมชาติ มันจึงให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับเจินจูได้มาก หนึ่งคนสองสัตว์อสูรช่วยกันปรับแต่งแก้ค่ายกลอย่างขมีขมัน จนเวลาล่วงเลยมาถึงเที่ยงวัน จึงเสร็จสิ้นลงได้ในที่สุด ตอนนี้สภาพของนางไม่ต่างจากขอทานผู้หนึ่ง เสื้อผ้าของนางเปื้อนหมึกดำด่างไปทั่วตัว ผมเผ้ายุ่งเหยิงจนนกที่บินผ่านเกือบจะแวะมาเกาะ เพราะคิดว่าเป็นรังของมัน เจินจู เขียนชื่อพันไม้ชนิดต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ลงในกระดาษ ก่อนจะวิ่งออกไปหาเหอหมิงที่ช่วยมารดาตากสมุนไพรอยู่ พี่ใหญ่ข้าต้องรีบวางค่ายกลให้เสร็จไวๆ นี่คือชื่อพันไม้ที่ต้องใช้ในการวางค่ายกล รบกวนพี่ใหญ่ช่วยไปสั่งซื้อให้ข้าเสียหน่อยเถิด ต้องได้มาตามจำนวนนี้ให้เร็วที่สุด หากต้องจ่ายเงินเพิ่มก็จ่ายไป ไม่ต้องเสียดายเงินนะเจ้าขาอ๋อได้สิเดี๋ยวพี่จะรีบไปหาให้ จากนั้นนางก็ผละไปหาซินซือซินซือเจ้าไปตามหาคนงานทุกคนมาหาข้าในวันพรุ่งนี้ โรงทอผ้าและการปลูกผลไม้ให้พักเอาไว้ก่อน จากนั้นให้เจ้าไปที่ตลาดค้าทาสจ้างทาสชายใช้แรงงานมาให้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้ ได้ขอรับพี่สาวจู ปราจากซินสีนางก็วิ่งไปหาบิดาท่านพ่อเจ้าขาไปเจ้าค่ะ ไปกับข้า เราต้องรีบไปซื้อเสบียงมาตุนเอาไว้ก่อน ก่อนที่ราคาจะขึ้น ต้องไปเตือนเถ้าแก่เถียวด้วยนะเจ้าขาเดี๋ยวก่อนเถอะจูเอ๋อเจ้าไปอาบน้ำผลัดผ้าก่อนดีหรือไม่ อาหารเที่ยงก็ยังไม่ได้กิน อย่ารีบร้อนเกินไปนัก เหอเลยที่เห็นบุตรสาววิ่งออกมาหัวยุ่งเหยิงก็ต้องปรามขึ้น ดูเอาเถิด เมื่อเช้ายังบอกผู้อื่นว่ามันเป็นเพียงคำทำนายเท่านั้น ไม่ต้องกังวล แต่คนที่กังวลที่สุดเห็นจะเป็นนางเองนั่นแหละ